วันนี้นะคะครูไอซ์จะมาสอนเกี่ยวกับคำศัพท์ค่ะ และศิลปะเกี่ยวกับฉีกปะติดผักผลไม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูไอซ์จะสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงนะคะ เด็กๆ คำแรกนะคะ
Shape. Shape.
รูปร่างรูปทรง เด็กๆฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษไปพร้อมๆ กับครูไอซ์นะคะ
Circle. Circle.
วงกลม รูปต่อมานะคะ
Triangle. Triangle.
รูปสามเหลี่ยม ต่อมานะคะรูปอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัส ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Square. Square.
สี่เหลี่ยมจัตุรัส ต่อมานะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ แต่ความยาวจะต่างกันเนาะ อันนี้เขาเรียกว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ภาษาอังกฤษอ่านว่า
Rectangle. Rectangle.
สี่เหลี่ยมผืนผ้า ภาพต่อมานะคะ เด็กๆ ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ
Oval. Oval.
วงรี ต่อมาค่ะ
Pentagon. Pentagon.
ห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม ต่อมานะคะเด็กๆ
Hexagon. Hexagon.
หกเหลี่ยม ต่อมานะคะ
Star. Star.
ดาว ต่อมานะคะ อันนี้เป็นรูปสุดท้ายของวันนี้นะคะ
Heart. Heart.
หัวใจ เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูไอซ์ก็ได้ยกตัวอย่างเกี่ยวกับรูปร่างรูปทรงมาเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูดีกว่าว่ารูปร่างรูปทรงอันไหนบ้างที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเนาะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้รูปอะไรคะเด็กๆ วงกลมถูกต้องค่ะ สิ่งต่างๆที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เป็นรูปทรงวงกลมนี้ก็คือลูกบาสค่ะ และนาฬิกา และพัดลมค่ะ แต่ก็มีอีกมากมายเลยนะคะ ที่เป็นทรงกลม ต่อมานะคะเด็กๆ ภาพอะไรคะถูกต้องค่ะ สี่เหลี่ยมอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัส เช่น ลูกเต๋า กล่อง คิวบิกค่ะ ต่อมานะคะในรูปอะไรคะเด็กๆ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกต้องค่ะ ก็จะมีนะคะ ทีวี สมุดหรือหนังสือเนาะ แล้วก็ไมโครเวฟ อันนี้ครู Ice จะยกตัวอย่างรูปทรงสุดท้ายนะคะก็คือสามเหลี่ยมค่ะสามเหลี่ยม เด็กๆคิดว่ามีอะไรบ้างคะ มาดูกันเลยดีกว่าค่ะเช่น ชีส ภาพต่อมาคืออะไรคะ หมวกถูกต้องค่ะต่อมาค่ะ ถูกต้องค่ะแซนด์วิช เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆต่อมาเดี๋ยวเราไปทำศิลปะกันต่อเลยนะคะเตรียมใบงานที่มีรูปผักผลไม้ที่ครู Ice แจกไปให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆใครได้อะไรหยิบเตรียมไว้เลยค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในวันนี้นะคะมี 1. ดินสอและยางลบค่ะอันที่ 2 กาวค่ะไม่ว่าจะเป็นกาวน้ำหรือกาวแท่งก็ได้นะคะเด็กๆอันสุดท้ายค่ะกระดาษสีที่ครู Ice ได้เตรียมไว้ให้นะคะเตรียมให้พร้อมนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำศิลปะฉีกปะกันนะคะเด็กๆก่อนอื่นนะคะให้เด็กเตรียมอุปกรณ์ไว้เลยนะคะก็คือกาวและกระดาษสีที่ครู Ice เตรียมไว้นี่นะคะวันนี้ครู Ice จะมา ทำตัวอย่างเป็นองุ่นนะคะแต่ละคนก็จะได้ผลไม้ที่ไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็ได้แอปเปิ้ลบางคนได้แครอทบางคนได้องุ่นนะคะอันดับแรกเลยนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะเขียนชื่อ ชั้นและเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนทุกครั้งนะคะ ต่อมานะคะ เด็กๆมาดูฝั่งนี้ค่ะมาดูตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวหนังสือเขียนอยู่นะคะคำนี้ก็จะอ่านว่า องุ่น ใครที่ได้คำไหนให้เด็กๆฝึกอ่านก่อนนะคะแล้วก็เขียนตามรอยปะให้สวยงามค่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยดีกว่านะคะเด็กๆใช้ดินสอนะคะเดี๋ยววันนี้ครู Ice จะใช้ปากกาเนาะจะได้เห็นชัดๆแต่ของเด็กๆต้องใช้ดินสอนะคะ เขียนให้ตรงรอยอย่างนี้เนาะ ให้ตรงรอยปะนะคะ อันดับแรก เมื่อเราเขียนเสร็จอย่างนี้แล้วนะคะให้เด็กๆเห็นไหมคะฝั่งนี้ยังว่างอยู่ให้เด็กฝึกเขียนค่ะ ฝึกเขียนก็เขียนตามคำนี้เลยนะคะองุ่นเด็กๆก็เขียนคำว่าองุ่นลงไปนะคะ เขียนเสร็จแล้วต่อมาเลยนะคะให้เด็กๆปะติดภาพให้สมบูรณ์นะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษเลยค่ะ เตรียมกระดาษไว้ข้างๆหรือเด็กๆจะฉีกไว้ก่อนก็ได้เนาะแล้วก็มาดูกาวค่ะใครจะใช้กาวแท่งกาวน้ำได้หมดเลยนะคะวันนี้ครู Ice จะมาใช้กาวน้ำนะคะการใช้กาวน้ำนะคะเด็กๆเมื่อเด็กๆใช้แล้วนะคะเด็กๆหาภาชนะเล็กๆเทใส่หน่อยแล้วก็ใช้นิ้วก้อยนะคะ ใช้นิ้วก้อยเสมอนะจิ้มกาวไปอย่างนี้ปุ๊บจิ้มไปปุ๊บแล้วก็ปาดอย่างนี้นะคะ จิ้มไปแล้วห้ามยกออกมาเลยเนาะเดี๋ยวกาวจะหกเลอะเทอะนะคะแล้วเราก็มา เริ่มปะติดกันเลยนะคะ นี่นะคะทาให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็จะฉีกปะนะคะเด็กๆอย่างนี้นะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะให้องุ่นพวงนี้เสร็จสมบูรณ์นะคะ เมื่อเด็กๆฉีกปะนะคะ ให้เด็กๆฉีกกระดาษนะคะไม่ต้องใหญ่มากและไม่ต้องเล็กเกินนะคะ ก็จะฉีกประมาณนี้นะคะใหญ่ๆแบบนี้ไม่เอาเนาะเด็กๆก็ฉีกไปอีกนิดนึง ให้ไซส์พอดีประมาณนี้ได้ค่ะเนาะ แต่ถ้าเล็กไปกว่านี้ก็จะเล็กเกินนะแบบนี้เล็กเกินเนาะเราก็จะติดลำบากนะคะไม่เอานะเอาประมาณพอดีพอดีนะคะเด็กๆเมื่อเด็กฉีกเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็เริ่มปะติดผลไม้ ให้สมบูรณ์ได้เลยนะคะ เราก็จะทากาวก่อนเนาะ แปะไปเลยค่ะ องุ่นของเราก็จะมี ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ให้เด็กๆฉีกปะ ติดให้สมบูรณ์เลยนะคะอันนี้ครูไอซ์ก็เหลือองุ่นอีกลูกนึงก็ ทำให้ผลองุ่นนี้ สมบูรณ์นะคะก็เสร็จแล้วต่อมานะคะเดี๋ยวเราไปทำใบไม้ต่อค่ะ ใบไม้ใช้สีอะไรคะเด็กๆสีเขียว เราก็มาเริ่มทำใบไม้กันเลยนะคะ ทาใบไม้ทีละนิดนะคะถ้าทาใบไม้ทั่วๆกาวอาจจะแห้งก่อนที่เราจะฉีกปะเสร็จนะคะต้องทาทีละหน่อยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆปะติดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันไหนที่เพเยอเด็กๆสามารถแต้มกาวไปได้นะคะ นี่นะคะเนี่ยแต้มกาวไปอย่างนี้ได้ในไหนที่เพเยอถ้าเราแต้มกาวอีกรอบนะคะทากาวไปอีกรอบและเมื่อกาวแห้งนะคะผลไม้ของเรานะคะก็จะมีความเงาขึ้นนะคะ ใบไม้เห็นไหมคะมันเพเยอครูไอซ์ก็เลยแต้มกาวไปอีกรอบนึงพอกาวแห้งแล้วใบไม้ก็จะเงาและสวยมากๆเลยนะคะแต่ไม่ต้องทาเยอะนะคะเด็กๆเดี๋ยวกระดาษจะเปื่อยได้เนาะทาตรงที่แบบว่ากระดาษเพเยอนะคะ ปะติดผลไม้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่เด็กๆจะนำไปใส่แฟ้มนะคะเด็กๆต้องผึ่งกาวให้แห้งก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเด็กๆนำไปใส่แฟ้มเลยกาวที่เราทำไว้นะคะก็จะติดในแฟ้มได้นะคะและจะติดกับกระดาษอื่นๆนะคะให้เด็กๆผึ่งให้แห้งก่อนเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย